តាភ្នំចាស់ទឹកចាស់ដីសូមជួយមកបិទមកបាំងនមោតាសៈភគវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធមោតសៈភគវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធមោតសៈភគវៈតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធអ្នកមេរាំងខាងអ្នកមេរាំងខាងអ្នកមេរាំងខាងเอาแรงทุกเจาะเหาะตะก็ส่งมาเสียกแบกรบเอาตาพนมចាស់ទឹកចាស់ដី
ล่าสุดนะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้เขมรตาขาวกระจอกงอกง่อยนี่ วิ่งไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยนะครับทุกคนร้องห่มร้องไห้นะครับทุกคนโกตายนะครับโก เอ็ม สิบหก ไทยนำบอมครับทุกคนมีใครจำได้ไหมไอ้หนุ่มเขมรปัดเปที่เข้ามาถ่ายรูปตรงไอ้ ปราสาทนะทุกคน ตอนนี้นะครับโอ้โหร้องห่มร้องไห้นะครับ กลัวตายครับทุกคนกลัวตายครับเป็นไงครับมาซ่ากับทหารไทยตอนเข้ามาถ่ายรูปนี่ทำเป็นองค์ทำเป็นแอคโอ้โหผลสุดท้ายนะครับทุกคนร้องห่มร้องไห้นะครับทำเป็นห้าวมาเปิดไทยก่อนครับเจอไทยเอาเข้าจริงเป็นไงครับนะ นะทุกคนดูนี่ทุกคน รถถังฝั่งเขมรนะครับทุกคนเละเป็นโจ๊กเลยครับ เจอเครื่องบิน เอ็ม สิบหก ไทยนี่บอมเข้าไปนี่ไม่วอดไม่เหลือซากเลยนะครับทุกคน โอ้โหทุกคนเป็นไงนี่เดี๋ยวพรอ่านให้ดูนะครับต้นเหตุที่ทำให้ประชาชนบริสุทธิ์ อ่าต้องมาสูญเสียสภาพเครื่อง ยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมร หลังจากเครื่องบินรบ เอ็ม สิบหก ได้วางไข่ ราบคาบและสังหาร กองพลปืนเขมรไปหลาย ร้อย เป็นละเป็นหลายร้อยคนเลยนะทุกคนโหดูดิดูดิ สุดยอดเลยทุกคนของจริงนะครับโอ้โห เครื่องบินรบไทยนี่เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยมากเลยนะครับเป็นเครื่องบินยุคใหม่ส่วนทางเขมรใช้ปืนนี่ ใช้ปืน ขี้เมี่ยงใช้ปืนเข้าสนิมตั้งแต่ ยุคโบราณนู่นแหละทุกคนเนาะปืนมันไม่ทันสมัยนะครับเป็นปืนที่แบบยิงไม่มีไม่รู้ว่าวิถีกระสุนนี่ไปลงทางไหนยิงมั่วยิงใส่ประชาชนนะครับคือเอาง่ายๆนะครับ ยิงเข้ามาฝั่งไทยไม่ได้ยิงใส่ทหารไทยนะครับเอาง่ายๆคือแบบ คือแบบสร้างความเสียหายหรือว่ายิงมั่วยิงให้มันโดนอะไรก็แล้วแต่แค่มองว่าตัวเองอ่าเป็นผังที่แบบว่าสร้างความเสียหายให้กับไทยแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับทุกคนเนาะอ่าแล้วก็ โดนล่าสุดนะครับทุกคน ล่าสุด ตอนนี้เลยนะครับประเทศที่ประกาศพร้อมสนับสนุนไทยนะครับทุกคนมีดังนี้นะครับทุกคน มี อเมริกาแคนาดาเยอรมันสวีเดน นะครับทุกคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับออสเตรเลียญี่ปุ่นอินเดียอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์นะครับทุกคนโอ้โห ไทยเป็นมีประเทศที่ พันธมิตรเยอะมากเลยนะครับอย่ามาลองดีกับไทยนะครับเขมรตาเขียวมึง โดนยำแน่คราวนี้นะครับทุกคน นะของจริงมาแล้วครับทุกคนอ่า แล้วก็มีข้อความออกมาจากกองทัพไทยนะครับทุกคนอ่าปรากฏออกมาบอกว่าทุกความสูญเสีย ทุกคราบน้ำตาที่เกิดขึ้น จากการ โจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมของกัมพูชานะครับทุกคนต่อพี่น้องประชาชนไทยผู้บริสุทธิ์ในวันนี้ทหารไทย ทหารไทยทุกนายขอให้คำมั่นสัญญา ต่อทุกดวงวิญญาณ และต่อครอบครัวผู้สูญเสียว่า ทุกศัตรูที่กระทำจุดจุดจุด จะต้องชดใช้อย่างสาสมนี่คืออ่าข้อความจาก กองทัพไทยนะครับทุกคนโอ้โห แบบไทยแบบ ออกรบเต็มพิกัดเลยนะครับทุกคนนะเออ นะเจอเครื่องบิน เอ็ม สิบหก เข้าไปร้องห่มร้องไห้นะครับทุกคนเขมรกลัวตายเขมรตาขาว ร้องไห้นะครับจะขอเจรจาด้วยนะครับทุกคนแต่แม่ทัพภาคสองบอกไม่เจรจาครับนะเออข้อหามายิงประชาชนหรือว่าบอมเข้ามาฝั่งไทยก่อนนะครับเพราะว่าเขมรเป็นคนเปิดก่อนไทยก็เลยบอกว่า ยังไม่ขอเจรจานะครับทุกคน ส่วนเครื่องบินกัมพูชาก็มีนะครับทุกคนอู้หูเครื่องบินกัมพูชานะอ่า เครื่องบิน มีอยู่ กี่คันนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คันนะครับทุกคนเป็นเครื่องบิน ล้ำยุคล้ำสมัยนะครับคือเครื่องบิน ใช้งานไม่ได้อ่าเครื่องบินเข้าสนิมครับอ่า ได้ว่าแบบมาจอดประดับ สนามหญ้าไปก่อนครับเอามาใช้งานจริงไม่ได้ครับทุกคนขึ้นบินไม่ได้ครับ อ่าอ่า กัมพูชามีเครื่องบินรบรุ่นอะไร เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด แต่ไม่สามารถขึ้นบินได้ สักลำเพราะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่ามากแถมจอดทิ้งขาดการบำรุงดูแล แล้วก็จอดทิ้งไว้แบบไม่ใช้งานไม่ได้อะทุกคน <laughs> เครื่องบินแบบ มันนานแล้วเนาะตั้งแต่ยุค เก่าๆโซเวียตนู่นทุกคนมันใช้งานไม่ได้ครับนะเครื่องบินเก่าแล้วทุกคน นะ นี่ล่าสุดก็นี่นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้มีการประกาศออกมาจากอ่า อ่า จาก อ่าทหารควิทโยธินเหรอใช่ป่ะนั่นแหละทุกคนเสริมแนวชายแดนพร้อมกำลัง ทางเรือนะครับโอ้โหไทยจะรบทางเรือด้วยนะครับทุกคนคือไทยพร้อมรบแบบ เต็มพิกัดเลยนะครับทุกคน นะ โอ้โห อะไรนี่เรือรบ เรือรบ ระบุว่าเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทุกคน มีการสั่งการเต็มพร้อมนะครับทุกคนสั่งความเต็มพร้อม จะอัด กัมพูชาเต็มพิกัดเลยนะครับทุกคนโอ้โหดูภาพดิทุกคนเนาะ มีการเต็มกำลังพลหน่วยบัญชาการนะครับกวิทโยธินนะครับและหน่วยรบบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อะไรสอรผอะไรเนี่ย เพื่อเสริมกำลังแนวชายแดนรวมถึงกำลังนักรบทางเรือที่จะเต็มพร้อมอย่างเต็มที่ ไทยเอาจริงนะครับอย่าร้องไห้นะครับพวกเขมรตาขาวครับ คือไทยแบบ จัดเต็มให้แน่นอนครับเนาะ เนี่ย ล่าสุดก็ นะ ร้องห่มร้องไห้กันไปแล้วครับทุกคนเนาะไม่มีปัญญาสู้ไทยได้ครับเนาะ เออ ทำท่ายิงประชาชนนะครับคือไร้มนุษยธรรมมากนะครับเหี้ยมากเขมรนะครับเขมรตาขาวนะครับทุกคน อ่าตอนนี้นะครับทุกคนมีข่าวรายงานมาว่า ประเทศเขมรนะครับออกมาสร้างกลุ่มนะครับ ไปเคาะแถวห้อง ตามตึกต่างๆนะครับเพื่อจะ ตบตีกระทืบคนไทยนะครับโอ้โหดูดิมันทำอ่ะเหี้ยมากเลยนะครับทุกคนคือแบบ มึงไม่มีทางชนะไทยอ่ะนะมึงก็เล่นแบบสกปรก เล่นแบบ แบบเหี้ยๆครับทุกคนเนาะ